Farewell to old England forever. Farewell to my old pals as well.
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้เวลามาฟังประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ของออสเตรเลีย ตั้งแต่การมาถึงของชาวยุโรป สำรวจ และตั้งถิ่นฐาน ตลอดจนการกำเนิดของสหพันธรัฐแล้ว สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ คือภาคต่อของเรื่องราว ที่กล่าวได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ความเป็นตัวตน และความเป็นชาติของออสเตรเลียได้อุบัติขึ้นอย่างแท้จริง นั่นคือช่วงเวลาที่โลกของเราต้องเผชิญกับสงครามโลกครั้งที่ 1 ปี 1914 เกิดมหาสงคราม หรือสงครามโลกครั้งที่ 1 ชาวออสเตรเลียกว่า 300,000 คนเข้าร่วมสงคราม ในฐานะพันธมิตรของอังกฤษ โดยทหารออสเตรเลียร่วมกับทหารนิวซีแลนด์ ภายใต้ชื่อว่า ANZAC หรือ Australian and New Zealand Army Corps ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1915 กองกำลัง ANZAC เข้าร่วมยุทธการกาลิโปลีที่ประเทศตุรกี เป้าหมายหลักของฝ่ายสัมพันธมิตร คือการยึดคาบสมุทรกาลิโปลีจากจักรวรรดิออตโตมัน เพื่อเปิดเส้นทางเดินเรือผ่านช่องแคบดาร์ดาเนลส์และทะเลมามาราไปทะเลดำเพื่อสนับสนุนรัสเซีย แม้ว่าฝ่ายสัมพันธมิตรจะปราชัยในยุทธการนี้ และทหารออสเตรเลียกว่า 8,000 นายเสียชีวิต แต่เหตุการณ์ดังกล่าวกลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความเสียสละท่ามกลางโคลนตมและห่ากระสุนนี้เอง ที่ทำให้ความเป็นชาติของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์อุบัติขึ้นเป็นครั้งแรก วันที่ 25 เมษายน ซึ่งเป็นวันครบรอบการยกพลขึ้นบกที่กาลิโปลี จึงถูกกำหนดให้เป็นวันแอนแซกเพื่อรำลึกถึงทหารผู้พลีชีพ ปี 1918 สงครามโลกครั้งที่ 1 ยุติลง ทหารออสเตรเลียเสียชีวิตกว่า 60,000 นาย และบาดเจ็บอีกกว่า 165,000 นาย ปี 1919 เริ่มต้นโครงการรับผู้อพยพครั้งใหญ่ โดยเฉพาะจากสหราชอาณาจักรเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและเพิ่มประชากรของประเทศ เนื่องจากในช่วงสงคราม ออสเตรเลียสูญเสียประชากรจำนวนมาก 19 กันยายน ปี 1919 เริ่มก่อสร้าง Great Ocean Road ถนนเลียบชายฝั่งทะเลทางใต้ของรัฐวิกตอเรีย ถนนสายนี้สร้างขึ้นโดยทหารผ่านศึก เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เพื่อนทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่ 1 และเป็นการสร้างงานให้กับทหารเหล่านี้ ถนนเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 1932 มีความยาวทั้งสิ้น 243 กิโลเมตร ปัจจุบัน Great Ocean Road ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางขับรถที่สวยงามที่สุดในโลก มกราคมปี 1920 ประเทศออสเตรเลีย เป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งสันนิบาตชาติ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศเพื่อรักษาสันติภาพ พฤศจิกายนปีเดียวกันนี้ สายการบินควินตัสหรือ Queensland and Northern Territory Aerial Service Limited ก่อตั้งขึ้นที่เมืองวินตัน รัฐควีนสแลนด์ วัตถุประสงค์แรกเริ่มคือการให้บริการขนส่งไปรษณีย์และผู้โดยสารในพื้นที่ห่างไกลของรัฐควีนสแลนด์ โดยเริ่มต้นด้วยเครื่องบินขนาดเล็ก และให้บริการเที่ยวบินระยะสั้น การก่อตั้งควินตัสถือเป็นการเริ่มต้นของสายการบินที่มีชื่อเสียงที่สุดในออสเตรเลีย และเป็นหนึ่งในสายการบินที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ปี 1921 อีดิธ โคแวนได้กลายเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหญิงคนแรกของออสเตรเลีย กรกฎาคมปี 1923 เริ่มต้นก่อสร้างสะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์ โดยมีดร.จอห์น แบรดฟิลด์เป็นวิศวกรหลัก สะพานนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ทางวิศวกรรมและเศรษฐกิจที่สำคัญของออสเตรเลีย และเรียกได้ว่าเป็นสะพานแห่งความหวังในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ตุลาคมปีเดียวกันนี้นะครับ เริ่มวางจำหน่ายเวจเจไมต์คิดค้นโดยนักเคมีซีริล คาลิสเตอร์ เวจเจไมต์เป็น spread สีน้ำตาลเข้มที่ทำมาจากสารสกัดยีสต์ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตเบียร์ มีรสชาติเค็มและเข้มข้น อุดมไปด้วยวิตามินบี โดยมักใช้ทาบนขนมปัง ปัจจุบันเวจเจไมต์ถือเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและอาหารประจำชาติของออสเตรเลีย และในปี 1925 นะครับ เริ่มต้นโครงการ Big Brother Movement เพื่อต้อนรับและสนับสนุนวัยรุ่นชายชาวอังกฤษ ที่ต้องการย้ายมาอาศัยและทำงานในออสเตรเลีย โดยที่พี่ใหญ่หรือ Big Brother ซึ่งเป็นชายชาวออสเตรเลียที่มีอายุมากกว่า จะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงดูแลและช่วยเหลือน้องชาย หรือ Little Brother ที่อพยพเข้ามาใหม่ โครงการนี้ช่วยเพิ่มแรงงานเยาวชน เพื่อตอบสนองความต้องการในด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม และมีบทบาทสำคัญในการสร้างสังคมออสเตรเลียหลังสงคราม ปี 1927 เปิดอาคารรัฐสภาในกรุงแคนเบรา รัฐสภาสหพันธรัฐย้ายจากเมลเบิร์นไปตั้งที่นั่น เมลเบิร์นจึงเป็นเมืองหลวงชั่วคราวของประเทศถึง 26 ปี ปี 1928 หน่วยแพทย์ทางอากาศของรัฐจัดตั้งขึ้นโดยสาธุคุณจอห์นฟลินท์ที่เมืองคลอนเคอรีรัฐควีนส์แลนด์ การก่อตั้งหน่วยแพทย์นี้เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการแพทย์ในพื้นที่ห่างไกลและภูมิประเทศที่ทุรกันดาร ปี 1929 เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หรือ The Great Depression เริ่มต้นในสหรัฐอเมริกา และแพร่กระจายมายังออสเตรเลีย ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ อัตราการว่างงานพุ่งสูงขึ้น โดยในปี 1932 มีประชากรว่างงานถึง 32% ครอบครัวชนชั้นแรงงานจำนวนมากต้องเผชิญกับความยากจน 19 มีนาคมปี 1932 สะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ในพิธีเปิดนี้มีกำหนดให้แจ็คแลงผู้ว่าการรัฐนิวเซาท์เวลส์เป็นผู้ตัดริบบิ้นเปิดสะพาน แต่จู่ๆฟรานซิสเดอกรูทสมาชิกของกลุ่มขวาจัดที่ชื่อว่านิวการ์ดได้ขี่ม้าฝ่าฝูงชนขึ้นไปตัดริบบิ้นก่อนที่ผู้ว่าการจะทำพิธี เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงและกลายเป็นข่าวใหญ่ในสมัยนั้น หลังจากนั้นเดอกรูทก็ถูกจับกุมและริบบิ้นใหม่ถูกนำมาติดตั้งเพื่อให้ผู้ว่าการทำพิธีเปิดสะพานตามกำหนดการเดิม ธันวาคมปี 1932 เกิดการพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของมนุษยชาติต่อนกอีมู ในเหตุการณ์ที่เรียกว่าสงครามนกอีมู หรือ The Great Emu War ที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย โดยหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ทหารผ่านศึกได้รับที่ดินเพื่อทำการเกษตรปลูกข้าวสาลี แต่มีเจ้านกอีมูประมาณ 20,000 ตัว บุกพื้นที่เพาะปลูกเพื่อมากินบุฟเฟ่ข้าวสาลี กองทัพออสเตรเลียจึงส่งทหารพร้อมปืนกลและกระสุนจำนวนมากไปปราบนกอีมู แต่นกอีมูวิ่งเร็วว่องไวและกระจายตัวเป็นกลุ่มย่อยทำให้ยากต่อการควบคุม ผู้บัญชาการปฏิบัติการระบุว่าทหารใช้กระสุนปืนกลประมาณ 2,860 นัด สังหารนกอีมูได้ 986 ตัว และมีนกบาดเจ็บประมาณ 2,500 ตัว ถือเป็นความล้มเหลวของปฏิบัติการและศึกครั้งนี้ นกอีมูเป็นฝ่ายชนะ วันที่ 7 กันยายน ปี 1936 ไทลาซีน หรือที่รู้จักกันในชื่อเสือแทสเมเนีย หรือ Tasmanian Tiger ตัวสุดท้าย ที่ถูกเลี้ยงในสวนสัตว์โฮบาร์ต รัฐแทสเมเนีย ล้มตายลง และในปี 1986 รัฐบาลรัฐแทสเมเนีย ก็ประกาศการสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการ อย่าเพิ่งสับสนกับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้คือเจ้า Tasmanian Devil หรือปีศาจแทสเมเนีย ซึ่งปัจจุบันสามารถไปเยี่ยมชมความน่ารักของน้องได้ในสวนสัตว์ทั่วออสเตรเลีย ปี 1939 เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 สหราชอาณาจักรประกาศสงครามต่อเยอรมนีที่อยู่ภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หลังจากที่เยอรมนีบุกโปแลนด์ ดังนั้นในวันที่ 3 กันยายน นายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตเมนซี่ของออสเตรเลียได้ประกาศว่า
And that as a result, Australia is also at war.
ออสเตรเลียประกาศสงครามกับเยอรมนี กองทัพอากาศปฏิบัติการในอังกฤษ กองทัพเรือในเมดิเตอร์เรเนียน และกองทัพบกต่อสู้ในแอฟริกาเหนือ 7 ธันวาคม ปี 1941 ญี่ปุ่นบุกโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ และขยายการบุกผ่านเอเชียอาคเนย์ วันรุ่งขึ้น ออสเตรเลียประกาศสงครามกับญี่ปุ่น และพบว่าตนเองถูกทอดทิ้งจากอังกฤษ เนื่องจากขณะนั้นอังกฤษกำลังเผชิญกับสงครามในยุโรป และไม่สามารถให้การสนับสนุนได้ในเวลาที่ออสเตรเลียต้องการทำให้ออสเตรเลียเริ่มเปลี่ยนการพึ่งพิงทางการทหารจากอังกฤษไปสู่อเมริกา 15 กุมภาพันธ์ ปี 1942 สิงคโปร์ยอมจำนนต่อญี่ปุ่น ชาวออสเตรเลียกว่า 15,000 คนที่สิงคโปร์ถูกจับเป็นเชลย ซึ่งนับเป็นการยอมแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิอังกฤษ เชลยศึกเหล่านี้ถูกส่งไปยังค่ายต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนถูกบังคับให้ทำงานหนักในโครงการก่อสร้าง เช่นการสร้างทางรถไฟสายไทยพม่า หรือทางรถไฟสายมรณะ 4 วันหลังจากนั้น ญี่ปุ่นทิ้งระเบิดที่เมืองดาร์วิน นอร์เทิร์นเทริทอรี ซึ่งเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินออสเตรเลีย เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกนำเสนอในฉากหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องออสเตรเลีย นำแสดงโดยนิโคล คิดแมนและฮิวจ์ แจ็คแมน ปี 1945 สงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลง ประเทศออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าร่วมการก่อตั้งสหประชาชาติ และเริ่มเปลี่ยนแปลงสู่การเป็นชาติที่มีบทบาทในเวทีโลก โดยในปีเดียวกันนี้นะครับ เริ่มต้นนโยบายเพิ่มประชากร ภายใต้สโลแกน Populate or Perish ซึ่งหมายถึงเพิ่มประชากรหรือจะต้องสูญพันธุ์ มีอาร์เธอร์ คอลเวลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงย้ายถิ่นคนแรก นโยบายนี้สะท้อนถึงความจำเป็นในการเพิ่มจำนวนประชากรผ่านการอพยพ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ และการพัฒนาเศรษฐกิจ ในช่วงเวลา 30 ปีถัดมา มีผู้อพยพกว่า 2 ล้านคนเข้ามาในออสเตรเลีย โดยประมาณ 1 ใน 3 มาจากสหราชอาณาจักร ปี 1948 โฮเดนได้เปิดตัวรถยนต์คันแรกที่ผลิตในออสเตรเลียทั้งหมด ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อ FX Holden และในปีเดียวกันนี้นะครับ ดอน แบรดแมน นักคริกเก็ตที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ ได้ประกาศ retire จากการแข่งขันคริกเก็ตระดับนานาชาติ โดยเขารักษาค่าเฉลี่ยการตีบอลในเกมเทสที่สูงถึง 99.94 รัน ซึ่งถือเป็นสถิติที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน และยังไม่มีใครทำได้จนถึงปัจจุบัน ปี 1950 ออสเตรเลียได้ส่งกองกำลังเข้าร่วมสงครามเกาหลี ภายใต้ธงสหประชาชาติ เพื่อสนับสนุนเกาหลีใต้ต่อต้านการรุกรานของเกาหลีเหนือ กองพันทหารราบที่ 3 ของออสเตรเลีย มีบทบาทสำคัญในสมรภูมิหุบเขาแคปิยอง ปี 1951 มีการสร้างข้อตกลงแอนซัสหรือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ United States Security Treaty ซึ่งเป็นความร่วมมือทางการทหารในภูมิภาคแปซิฟิก ระหว่างออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และสหรัฐอเมริกา ปี 1954 สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อังกฤษพระองค์แรก เสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการ พร้อมดยุคแห่งเอดินบะระ ปี 1956 จัดโอลิมปิกเกมที่เมลเบิร์น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่กีฬาโอลิมปิกจัดขึ้นในซีกโลกใต้ พิธีเปิดในวันที่ 22 พฤศจิกายน มีเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระเป็นประธาน ไฟโอลิมปิกถูกจุดขึ้นโดยรอนคลาร์กแชมป์นักวิ่งของออสเตรเลีย สหภาพโซเวียตครองแชมป์โอลิมปิก ออสเตรเลียได้อันดับที่ 3 ในตารางเหรียญรางวัล ด้วยการคว้า 13 เหรียญทอง ปี 1957 ยอนฮุดซอน สถาปนิกชาวเดนมาร์ก ชนะการแข่งขันออกแบบซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ ปี 1958 รัฐบาลออสเตรเลียได้เริ่มผ่อนคลายนโยบาย White Australia Policy โดยการยกเลิกการทดสอบการเขียนตามคำบอก หรือ Dictation Test ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักในการกีดกันผู้อพยพที่ไม่ใช่ชาวยุโรป ปี 1962 ทหารออสเตรเลียเข้าร่วมสงครามเวียดนามเป็นเวลากว่า 10 ปี ระหว่างนี้ในประเทศออสเตรเลียมีการประท้วงต่อต้านสงครามเวียดนามอย่างหนัก ปี 1966 เริ่มต้นกระบวนการยกเลิก White Australia Policy โดยรัฐบาลของฮาโรลด์ เฮาต์ปี 1967 มีการลงประชามติให้ชาวพื้นเมืองอบอริจินได้รับสัญชาติออสเตรเลียเป็นครั้งแรก และมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ปี 1971 เนวิล บอนเนอร์ได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาชาวอบอริจินคนแรกของออสเตรเลีย ปี 1973 ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์สร้างแล้วเสร็จและมีพิธีเปิดในวันที่ 20 ตุลาคม นับเป็นสัญลักษณ์แห่งที่ 2 ของซิดนีย์และออสเตรเลีย ถัดจากสะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์ และในปีเดียวกันนี้นะครับแพทริกไวท์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม เป็นนักเขียนชาวออสเตรเลียคนแรก และคนเดียวที่ได้รับรางวัลนี้ ปี 1973 รัฐบาลออสเตรเลียภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีกอฟ วิตแลม ให้สัตยาบันในสนธิสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการขจัดการเหยียดเชื้อชาติทุกรูปแบบและยกเลิกนโยบายออสเตรเลียขาว หรือ White Australia Policy อย่างเป็นทางการ ในวันคริสต์มาสอีฟปี 1974 พายุไซโคลนเทรซี่ถล่มเมืองดาร์วินราบคาบ ปี 1975 ปาปัวนิวกินีได้รับอิสรภาพ 11 พฤศจิกายนปีเดียวกันนี้ เกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญครั้งสำคัญที่เรียกว่า The Dismissal เมื่อผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเซอร์จอห์นเคอร์ใช้อำนาจปลดนายกรัฐมนตรีกอฟวิทแลมจากพรรคแรงงาน เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ซับซ้อน รัฐบาลวิทแลมดำเนินนโยบายปฏิรูปที่รุนแรง และเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจและเงินเฟ้อสูง โดยในเดือนก่อนหน้านี้นะครับ วุฒิสภาซึ่งฝ่ายค้านครองเสียงข้างมาก ได้ปฏิเสธการผ่านร่างงบประมาณ เพื่อกดดันให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้งใหม่ เมื่อการเจรจาระหว่างรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่สามารถหาทางออกได้ เซอร์จอห์นเคอร์จึงตัดสินใจปลดวิทแลมและแต่งตั้งมัลคอมเฟรเซอร์หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านจากพรรคเสรีนิยม เป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราว พร้อมประกาศยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ เหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ออสเตรเลียที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ปลดนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง สร้างความขัดแย้งและการถกเถียงอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับบทบาทและอำนาจของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระบบการเมืองของออสเตรเลีย ปี 1977 ลงประชามติเพื่อเลือกเพลงชาติใหม่แทนเพลง God Save the Queen ซึ่งเป็นเพลงชาติเดิมที่ใช้มาตั้งแต่สมัยอาณานิคมของสหราชอาณาจักร โดยมีเพลงแคนดิเดตทั้งหมด 4 เพลง ได้แก่ Advance Australia Fair เพลงที่ประพันธ์โดยปีเตอร์ ดอดแมคคอมิกในปี 1878 Waltzing Matilda ประพันธ์โดยแบนโจแพตเตอร์สัน เพลงพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย Song of Australia ประพันธ์โดยกวีชาวอังกฤษแคโรไลน์ คาลตันในปี 1859 และ God Save the Queen เพลงชาติของสหราชอาณาจักร ซึ่งปัจจุบันคือ God Save the King นะครับ ผลการลงประชามติปรากฏว่า Advance Australia Fair ได้รับคะแนนเสียงสูงสุด และประกาศให้เป็นเพลงชาติอย่างเป็นทางการในปี 1984 จากนั้นในปี 2021 รัฐบาลได้ปรับเนื้อเพลง Advance Australia Fair โดยเปลี่ยนคำว่า เป็น เพื่อสะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการยอมรับชนพื้นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานก่อนการก่อตั้งประเทศ ปี 1978 Northern Territory ได้รับการปกครองแบบกึ่งอิสระหรือ Self Government จากรัฐบาลกลางออสเตรเลียที่กรุงแคนเบรา ปี 1979 ออสเตรเลียสั่งห้ามการล่าวาฬในน่านน้ำของตน วาฬตัวสุดท้ายที่ถูกล่าอย่างถูกกฎหมาย ถูกฆ่าในเดือนพฤศจิกายนปี 1979 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของอุตสาหกรรมล่าวาฬในประเทศ ตั้งแต่นั้นออสเตรเลียได้เป็นผู้นำในการอนุรักษ์วาฬระดับสากล และสนับสนุนการห้ามล่าวาฬทั่วโลก ในปี 1981 แนวปะการัง Great Barrier Reef ซึ่งเป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ปี 1983 เรือยอชต์ออสเตรเลีย 2 ภายใต้การนำของกัปตันจอห์นเบอร์ทรานได้คว้าชัยชนะในการแข่งขันอเมริกาคัพซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 132 ปี ที่ทีมจากนอกสหรัฐสามารถครองแชมป์นี้ได้ เรือออสเตรเลีย 2 โดดเด่นด้วยกระดูกงูแบบมีปีก หรือ winged keel ที่ออกแบบโดยเบนเล็กเซนถือเป็นการปฏิวัติวงการเรือยอชต์ปี 1985 แอสร็อกอูลูลู ดิอัลกาคาตาจุตา และพื้นที่ทะเลทรายโดยรอบ ได้ถูกส่งคืนให้กับชาวพื้นเมืองแอนนังอู ถือเป็นการคืนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แก่เจ้าของดั้งเดิม และเป็นก้าวสำคัญในการยอมรับสิทธิ์ของชาวอบอริจิน ปี 1986 ภาพยนตร์เรื่อง Crocodile Dundee นำแสดงโดยพอลโฮแกนในบทไมเคิลครอกโคไดดันดี ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ภาพยนตร์เล่าเรื่องราวของชายชาวออสเตรเลีย ผู้ใช้ชีวิตในป่า และการผจญภัยในเมืองนิวยอร์กผสมผสานกับความตลกและการผจญภัยที่ดึงดูดผู้ชมทั่วโลก และในปีเดียวกันนี้นะครับออสเตรเลียก็ประกาศใช้ Australia Act ยุติอำนาจรัฐสภาและรัฐบาลสหราชอาณาจักรในการออกกฎหมายและแทรกแซงกิจการภายในทำให้ออสเตรเลียมีเอกภาพทางกฎหมายอย่างสมบูรณ์ ปี 1988 คนกว่า 2 ล้านคน เยือนออสเตรเลียในวาระครบรอบ 200 ปีของการตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรปตั้งแต่กองเรือแรกในปี 1788 แต่มีการถกเถียงว่าเป็นการละเลยผลกระทบที่ชาวพื้นเมืองได้รับจากการตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรปนั้น ในปีเดียวกันนี้นะครับ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ที่กรุงแคนเบอร์รา ปี 1992 ศาลสูงออสเตรเลีย มีคำพิพากษาในคดีมาโบ ยอมรับสิทธิ์ของชนพื้นเมือง ในการถือครองที่ดินตามกฎหมายดั้งเดิม หรือ Native Title คำพิพากษานี้ยกเลิกแนวคิด Terra Nullius ที่ถือว่าออสเตรเลียเป็นดินแดนที่ไม่มีเจ้าของก่อนการเข้ามาของชาวยุโรป และยอมรับสิทธิ์ในที่ดินตามกฎหมาย และประเพณีชนพื้นเมือง และในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันนี้นะครับ Banana in Pyjamas หรือกล้วยหอมจอมซนออกอากาศครั้งแรกทางสถานีโทรทัศน์ ABC ของออสเตรเลีย นับเป็นรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กยุค 90 ที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง ด้วยประโยคที่ว่า นายคิดเหมือนกับที่ฉันคิดไหม B1 ฉันก็คิดเหมือนกันนะ B2 ปี 1995 ชาวออสเตรเลียคัดค้านรุนแรงต่อการทดลองนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสในแปซิฟิกใต้ ปี 1999 ออสเตรเลียลงประชามติค้านการเป็นสาธารณรัฐ จึงยังคงเป็นประเทศในเครือจักรภพที่มีพระมหากษัตริย์อังกฤษทรงเป็นพระประมุข ปี 2000 นครซิดนีย์เป็นมหานครแห่งแรกที่เฉลิมฉลองศตวรรษใหม่ และในปีนี้นี่เองนะครับ ที่ซิดนีย์ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ 27 โดยฮวนอันโตนิโอ ซามารัน ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลในขณะนั้น ได้ยกย่องว่าเป็นโอลิมปิกที่ดีที่สุดที่เคยมีมา หนึ่งในช่วงเวลาที่โดดเด่นของพิธีเปิด คือการที่แคที่ฟรีแมน นักวิ่งชาวพื้นเมือง จุดคบเพลิงโอลิมปิก และเธอก็ได้คว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาวิ่ง 400 เมตรหญิงในโอลิมปิกครั้งนี้ด้วย เจ้าเหรียญทองโอลิมปิกตกเป็นของสหรัฐอเมริกา ขณะที่ออสเตรเลียเจ้าภาพทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าอันดับ 4 ในตารางสรุปเหรียญรางวัล ขณะที่ประเทศไทยส่งทัพนักกีฬาทั้งสิ้น 52 คนนะครับ มีสมรักคำสิงห์นักกีฬามวยสากลสมัครเล่นเหรียญทองโอลิมปิกปี 1996 ที่แอตแลนตา เป็นผู้เชิญธงไตรรงค์เข้าสู่สนาม สิ่งที่นำความสุขและความภาคภูมิใจมาสู่ชาวไทยในยุคนั้น คือการคว้าเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นรุ่นฟลายเวท โดยร้อยตำรวจตรีวิจารณ์พลฤทธิ์เหรียญทองแดงมวยสากลสมัครเล่นรุ่นไลท์มิดเดิลเวท โดยพรชัยทองบุราณ และเหรียญทองแดงกีฬายกน้ำหนักรุ่น 58 กิโลกรัมหญิง โดยเกษราพรสุตา ซึ่งยังเป็นนักกีฬาหญิงไทยคนแรกที่ได้เหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิกครับ โลโก้ของโอลิมปิกซิดนีย์ 2000 ออกแบบเพื่อสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของออสเตรเลีย โดยใช้รูปทรงคล้ายบูมเมอแรง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ล่าสัตว์ดั้งเดิมของชาวอบอริจิน เรียงตัวกันเป็นรูปนักกีฬาที่กำลังวิ่ง สีสันหลักคือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน สื่อถึงแสงแดด หาดทราย และน้ำทะเลของออสเตรเลีย รวมถึงพลังและจิตวิญญาณของนักกีฬา และความมีชีวิตชีวาของเมืองซิดนีย์ ลายซิกแซกด้านบนยังสื่อถึงหลังคาของซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ มาสคอตมี 3 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์พื้นเมืองของออสเตรเลียทั้งหมด ได้แก่ซีด เจ้าตุ่นปากเป็ดหรือพลาทิพุส สื่อถึงน้ำและความหลากหลายทางชีวภาพ ชื่อซีดมาจากซิดนีย์เมืองเจ้าภาพของการแข่งขัน โอลลี่ นกคุกคาเบราสื่อถึงอากาศ ความเป็นมิตร และความร่าเริง ส่วนชื่อโอลลี่มาจากคำว่าโอลิมปิก และสุดท้ายเจ้ามิลลี่ หรือตัวอีคิดนาเป็นเจ้าตัวกินมดที่หน้าตาคล้ายเม่นนะครับ สื่อถึงดินและความอุดมสมบูรณ์ ชื่อมิลลี่มาจากมิลเลนเนียม สื่อถึงศตวรรษใหม่ที่กำลังจะมาถึง ขอแถมอีกนิดนะครับสำหรับเจ้าตัวมาสคอตพาราลิมปิกเกมในปีนี้ คือเจ้าลิซซี่ เป็นกิ้งก่าพื้นเมืองที่มีชื่อว่า Frill-necked Lizard หรือกิ้งก่าคอพวงนั่นเองครับ ปี 2001 ครบรอบ100 ปีแห่งสหพันธรัฐ ปี 2002 เกิดเหตุการณ์ระเบิดในบาหลี ซึ่งมีผู้เสียชีวิตกว่า 200 คน เป็นชาวออสเตรเลีย 88 คน เหตุการณ์นี้กระตุ้นให้ออสเตรเลียเข้มงวดนโยบายต่อต้านการก่อการร้ายมากขึ้น ปี 2003 รัฐบาลออสเตรเลียภายใต้การนำของพรรคลิเบอรัลสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารสหรัฐอเมริกาในอิรัก โดยส่งทหารเข้าร่วมในปฏิบัติการดังกล่าว และในปีเดียวกันนี้นะครับแอนิเมชัน Finding Nemo ปลาเล็กหัวใจโตโตของสตูดิโอพิกซ่าออกฉาย เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ออสเตรเลียโดยตรงนะครับ แต่ background ของเรื่องเป็นท้องทะเลและแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ของออสเตรเลีย และทิวทัศน์เมืองซิดนีย์ที่สวยงาม ปี 2006 ออสเตรเลียเผชิญกับความแห้งแล้งรุนแรงที่สุดในรอบศตวรรษ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ The Millennium Drought ภาวะนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2001 ต่อเนื่องจนถึงปี 2009 นำมาซึ่งมาตรการในการควบคุมการใช้น้ำ รวมถึงการก่อสร้างโรงงานผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล มีนาคมปีเดียวกันนี้ เมลเบิร์นเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเครือจักรภพ มีเจ้ากระตั้วดำหางแดง นกพื้นเมืองของออสเตรเลียที่น่ารัก ชื่อว่าคารัก เป็นตัวนำโชค มิถุนายนปี 2007 นะครับ ยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนโรงอุปรากรซิดนีย์หรือ Sydney Opera House เป็นมรดกโลก 13 กุมภาพันธ์ ปี 2008 นายกรัฐมนตรีเควินรัตกล่าวคำขอโทษคนรุ่นที่ถูกลักพา หรือ Stolen Generation อย่างเป็นทางการ Stolen Generation คือเด็กชาวอบอริจินและชาวเกาะช่องแคบเทเรส ที่ถูกพรากจากครอบครัวระหว่างปี 1910 ถึงปี 1970 นโยบายดังกล่าว มีเป้าหมายเพื่อหลอมรวม เด็กเหล่านี้เข้าสู่สังคมยุโรป โดยเชื่อว่าการแยกเด็กออกจากวัฒนธรรมของตน จะทำให้พวกเขาได้รับการศึกษา และการใช้ชีวิตแบบชาวตะวันตก เด็กที่ถูกแยกไป มักถูกส่งไปยังสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า หรือบ้านพักของมิชชันนารี และในหลายกรณี เด็กเหล่านี้ต้องเผชิญกับการถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ อีกทั้งถูกห้ามไม่ให้พูดภาษาแม่ หรือปฏิบัติตามวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเอง ผลกระทบของนโยบายนี้ยังส่งผลลึกซึ้งต่อชุมชนชาวบริจิตหลายกลุ่มจวบจนปัจจุบัน คำขอโทษของนายกรัฐมนตรีรัฐถือเป็นก้าวสำคัญในการยอมรับความผิดพลาดในอดีต และเริ่มต้นกระบวนการเยียวยาสำหรับชาวพื้นเมือง 7 กุมภาพันธ์ ปี 2009 มีผู้เสียชีวิตกว่า 170 ราย และบ้านกว่า 2,000 หลัง ถูกทำลายจากเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าในรัฐวิกตอเรีย สาเหตุของไฟป่าครั้งนี้มาจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและแห้งแล้งอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับลมแรงที่พัดผ่านพื้นที่ทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว ในภายหลังวันนี้ได้ถูกเรียกว่า Black Saturday ปี 2010 จูเลีย กิลลาร์ด เป็นสตรีคนแรกที่ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ปี 2011 พายุไซโคลนเขตร้อนทาชา และปรากฏการณ์ลานิญาทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของรัฐควีนส์แลนด์75%ของรัฐประกาศเขตภัยพิบัติ และในปีเดียวกันนี้ คาเดล อีแวนส์ เป็นชาวออสเตรเลียคนแรกที่ชนะการแข่งขันทัวร์เดอฟรองซ์ปี 2018 เมืองโกลด์โคสต์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเครือจักรภพ โลโก้สีสันสดใส ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติชายฝั่ง รูปร่างลายเส้นแบบชาวพื้นเมือง วาดเป็นนักกีฬาประเภทต่างๆ มาสคอตของงานมีชื่อว่าโบโรบี้ เป็นหมีโคอาล่าขนสีฟ้า ซึ่งเป็นสีที่แปลกใหม่สำหรับเจ้าโคอาล่า และมีลวดลายดั้งเดิมบนฝ่ามือและเท้า สื่อถึงความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น ชื่อโบโรบี้มาจากคำในภาษายูกัมเบ้ของชนพื้นเมือง ซึ่งแปลว่าเจ้าโคอาล่า มิถุนายนปี 2019 จนถึงต้นปี 2020 เกิดเหตุการณ์ Black Summer เป็นเหตุการณ์ไฟป่าครั้งใหญ่ และรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ มีพื้นที่ป่าถูกเผาไหม้กว่า 46 ล้านเอเคอร์ มีผู้เสียชีวิตกว่า 33 คน และมีสัตว์ป่าประมาณ 3,000 ล้านตัว ที่ได้รับผลกระทบและเสียชีวิตจากไฟป่า นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนมากกว่า 3,000 หลังที่ถูกทำลาย ควันไฟป่าทำให้คุณภาพอากาศแย่ลงอย่างมาก ไฟป่าครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางทั้งต่อสิ่งแวดล้อม สัตว์ป่า และชุมชนในหลายรัฐของออสเตรเลีย โดยเฉพาะในรัฐนิวเซาท์เวลส์และรัฐวิกตอเรีย ปี 2020 เกิดการระบาดของโควิด-19 ทั่วโลก ปี 2023 ซิดนีย์เป็นเจ้าภาพจัดงาน World Pride ครั้งแรกในซีกโลกใต้ ทำให้เกิดการรวมตัวของชุมชน LGBTQ+ จากทั่วโลก เรื่องราวสนุกๆและน่าสนใจของ Hi Story ยังมีอีกมาก ติดตามชมตอนต่อไปให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากอยากบอกทุกคนสักนิดว่าดื่มนมเป็นประจำทำให้สุขภาพแข็งแรง และอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ